สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณพ่อกัดไฟอีกครั้งนะฮะ เย่ วันนี้เป็น อ่า unbox review นะฮะ กล่อง ห้าสิบเก้า บาทของโกแล้วก็ของ เนโอเนต้า นะฮะ อันนี้ต้องขอบคุณ เค เค นะฮะที่ส่งของให้เรารีวิวนะฮะ ไอโกพาลาดินเนี่ยเราเคยคุยกันไปแล้วที่เป็น Extra นะ จัด deck ลองเล่นๆดูไปแล้วนะฮะ เพราะว่า อย่างที่ผมเคยบอกว่าผมมีอะไหล่โกค่อนข้างจะเยอะแล้ว อันนี้ทาง เค เค เขาส่งมาให้อีกก็ต้องขอบคุณมากนะฮะ เดี๋ยวจะมาอันนี้จะเป็นรีวิวนะ เพราะว่า เนโอเนต้าเคยบอกไปหลายทีแล้วว่า เนโอเนต้าที่ผมเล่นได้มีแค่ฐานเสือสายเดียว อาชาเนี่ยมันเป็นลองดูแล้วลองหลายครั้งแล้วยังไงก็เล่นไม่ได้นะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะฮะ อ่าโกพาดินเราเคยพูดไปแล้วเราก็เคลียร์มันออกมาก่อน เรามาพูดถึงเนโอเนต้านะฮะ อืม deck profile เนต้าเราจะไม่มีนะฮะเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นนะฮะ ไม่ใช่เล่นไม่เป็นหรอกความจริงมันก็คือมันมีอะไรผมมีอะไรเนโอเนต้าสายอาชาเนี่ยครบทุกใบนะฮะ แต่ผมไม่สามารถที่จะจัดมันเล่นได้นะฮะเพราะว่า เล่นอะไรยังไงก็ไม่ถนัดนะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อ่ากล่องห้าสิบเก้าบาทในโอเนต้าไอ cd 24 เนี่ย จริงๆมันก็คือ กล่อง ที ดี สิบสอง นะฮะ จี ดี ดี สิบสอง ที่ของไทยไม่ได้ออก แต่มาออกอันนี้แทนแล้วก็ จริงๆกล่องเนี้ยมันออกมาเพื่อเล่นพร้อมกับชุด ซี เอช บี ศูนย์หนึ่ง นะฮะ Tri T ที่ของไทยจะออกคู่กับ อ่า ซี เอช บี ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง นะฮะ อ่าเนโอเนต้ารู้สึกว่ามันจะคู่กับอืมเกตเนนะฮะในกล่องนั้นน่าจะถ้าจำไม่ผิด ก็ มันจะเป็นเริ่มต้นเอาไปเล่นกับนุนมันจะค่อนข้างฟูนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็แนะนำว่าอันนี้ก็หามาเพิ่มได้เพราะว่า ผมดูหลายใบแล้วมันก็โอเคนะฮะ เอามาเพิ่มกับซื้อกับ อี บี อี บี ศูนย์สองศูนย์สาม ล่าสุดของอาชาที่มีอาชาสีฟ้านะฮะ อ่า ในนี้เขาให้อาชาอันนี้เป็นฐานแรกนะฮะแต่ว่าเป็น art ใหม่ ที่ จี บี สอง อ่า unit ที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้ ถ้ามี unit ชื่อเหมือน unit นี้บวก ห้าพัน นะฮะแล้วก็อีก skill strike skill counter blast หนึ่งไม่ถูก stride ทับนะฮะ เลือก rear หนึ่งใบหาชื่อเหมือนกันหนึ่งใบ call ลง rear แล้วก็บวก สองพัน ให้มาสองใบนะฮะค่อนข้างที่จะดีนะฮะผมจะเอาตัวเนี้ยที่ดีๆเก็บไว้นี่ก็ อ่าผู้ทอความฝันอาชา ก็ active หงายตัวมันเองนะฮะ ได้รับความสามารถ Active One per turn ฮะเลือก rear guard หนึ่งใบ ถ้ามีชื่อเหมือนกันสองใบหรือมากกว่าแถวหน้าบวก ห้าพัน นะฮะ แล้วก็ต่อจำนวนการ์ดที่หงายหน้า G Zone มีสองใบหรือมากกว่า เลือกการ์ดของคุณหนึ่งใบหาชื่อเหมือนกัน call ลงแล้วก็บวก สองพัน skill ด้วยกัน เอามาซับกันนะฮะ ก็คือ เราอาอาชาเนี่ย ไอ้พวกนี้มันเป็นจุดอ่อนที่อาชาใหม่มันค่อนข้างที่จะปิดจุดอ่อนมันไปแล้ว จริงๆจะไม่ใส่อาชานี้ก็ได้แต่ว่าใส่ลานังคูลัสเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะฮะแต่ทอความฝันเนี่ยยังใช้ได้อยู่ ก็คือพวกของเก่าพวกนี้มันจะต้องเราต้องปูบอร์ดมาในระดับหนึ่งแล้วก็ไปหาตัวหน้าเหมือนมา อ่าเห็นสิต้องมีบอร์ดค้างไว้ใบหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้มาหาหน้าเหมือนหาหน้าเหมือน stride ทับ stride ทับมีตัวหน้าเหมือนสองใบแถวหน้าบวก ห้าพัน แล้วถ้าเป็น G เบรก สองก็เอาอีกตัวหนึ่งลงมาหน้าเหมือนกัน เลือกเลือกตัวหนึ่งแล้วเอาหน้าเหมือนลงมาก็จะติด bloom อีกทีหนึ่งนะฮะก็จะเป็นแถวหน้าบวก ห้าพัน ได้ bloom ได้นู่นได้นี่นะฮะซึ่ง อ่าของใหม่เนี่ยอาชาฐานตัวใหม่อ่ะมันจะ มี call ตอนจบ turn มาตรงข้าม call ตอนนู้น call ตอนนี้ก่อนที่จะเข้า main phase มันก็จะได้ไล่ง่ายนะฮะเล่นง่ายขึ้นนะฮะจริงๆอ่ะใส่อันนี้ไปด้วย อ่านี้เป็นของญี่ปุ่นที่เป็น ที ดี สิบสอง อ่าสิบเอ็ดหรือสิบสอง สิบสองนี่แหละประมาณนี้ จะไม่ให้รีใบนี้ให้นะฮะของไทยรีให้ของญี่ปุ่นถ้าซื้อถ้าตัวนู้นเขาเอาเป็น ที ดี มาก็จะมีแค่ใบนี้ใบเดียวนะฮะ เซลินบัสหนึ่งเมื่อเข้าสู่ช่อง van ฮะ ถ้าจ่ายค่าคอร์สครับ เลือกการ์ดบนมือหนึ่งใบ call ช่อง rear จากนั้นได้รับความได้รับ ห้าพัน แล้วก็ถ้าติดบูมจะ ได้ไง dam soul charge ก็คือ ไอตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่าไอเนี้ยจริงๆไม่ได้มันเป็น stride สองอยู่แล้ว stride แรกเป็นตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราซื้อมาแค่นี้นะฮะ แล้วก็เอาอาชาลงมา stride ใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ลงบอกว่าเอาการ์ดบนมือหนึ่งใบ call ลง rear มันจะบวก ห้าพัน แล้วก็กด stride skill ต่อ blast หนึ่ง คอปก๊อปหน้าเหมือนมา ได้ soul charge ไง dam เอ้ยได้ อ่าได้บวก สองพัน อันนี้ ถ้า unit ในสนามมันเป็นไอตัวที่เรา call ลงมาติดบูมมันก็จะได้ soul charge ไง dam ก็จะ call ฟรีนั่นแหละ ค่อนข้างที่จะเป็น ที ดี stride ที ดี ที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์ในยุคหลังๆนี้นะฮะ เนี่ยอ่ะของดีของดีเก็บไว้กับของดีนะฮะ ตัวเริ่มตัวเริ่มตัวนี้ก็โอเคนะฮะใช้ได้อยู่จนถึงกล่องใหม่บางคนก็อาจจะใช้ตัวเริ่มนี้ เนโออาชาตัวเริ่มใช้ได้หลายตัวนะฮะ Active ครับจิวเบรกหนึ่ง Counter Blast หนึ่งยัด soul ฮะ เลือกการ์ดจาก drop หนึ่งใบไว้ใต้กอง ถ้าการ์ดใบนั้นติดบูมได้จั่วหนึ่งด้วย แล้วก็อีก skill ครับจับมัน rest เลือก unit สองใบ อ่า unit เหล่านั้น จะนับเป็นชื่อเดียวกัน ก็เอามาติด bloom ได้ง่ายๆนะฮะ วิธีเล่นก็คือเอามันนอนก่อน ชี้สองตัวเปลี่ยนชื่อนะให้เป็นชื่อเดียวกัน แล้วก็ blast หนึ่งยัด soul เอา drop เก็บใต้กอง แล้วก็ได้จั่วคืนหนึ่งใบ ของดีนะฮะ อ่า อันนี้สิ มันไม่ได้ติดบูมนะฮะ มันไม่ได้ติดบูมนะ แต่ว่า boost เก้าพัน ตีเบกหนึ่ง boost เก้าพันนะฮะ ไม่ได้ใช้หรอก เอาไปครับ เพราะว่าอาชาเราจะเน้นติด bloom ตัวนี้ก็โอเคนะ จริงๆ ถ้าถ้าสมมติเราเป็นมือใหม่แล้วก็ deck เราไม่มีอะไรเลย ตัวนี้มันติด bloom นะฮะ ใส่คู่กับอาชาฐานก็ได้ สมมติว่า เราซื้อกล่องนี้สองกล่องก็จัดเอาตัวนี้สี่อาชาฐานสองเอ้ยอาชาฐานสี่นะฮะ เพราะว่ามี skill bloom van rear นะฮะ เมื่อ unit ชื่ออื่นเข้าช่อง rear เข้าช่อง rear จนจบ turn มันจะได้รับ หกพัน เป็นตี หมื่นเจ็ดพัน นะฮะ ให้มาสี่ใบเลยก็ ถ้าถ้าถ้าซื้อมาอาราชาอาชาเอ๊ะถ้าซื้อกล่องนี้มาลองเล่นผม แนะนำว่าเอาใบนี้ติดเป็น เป็น กองนี้อ่ะ กองตรงกลางเป็นของดีนะฮะ อันนี้เป็น ของดีถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีของอะไรเลยนะฮะ เป็น อยากลองเล่นเนโอฐานบลูมดูนะฮะ อันนี้ไม่ได้ใช้แน่นอนนะฮะ ไม่ได้ใช้ในกรณีที่ว่า ผมไม่เห็นว่ามันจะ ผมอยาก deck อาชาบูมก็คืออยากให้มันติด bloom ทั้ง deck นะฮะ อ่า intercept หมื่นผมไม่เคยใช้เลยเอาออกไปนะฮะ จริงๆหรือจะติดไว้ก็ได้ตามใจนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ติดบูมนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่มีของเลยก็เอาไว้ใช้ก็ดีนะฮะ เพราะว่ามันบอกว่าถ้ามี unit ใบอื่นที่ติดบูมสองใบหรือมากกว่า มันจะบวก สองพัน ก็คือแค่ในสนามเรามี unit ที่มีความสามารถ bloom สองใบก็ได้บวก สองพัน แล้ว แล้วก็เมื่อสกิล skill ครับ เมื่อตี hit ตี hit van blast หนึ่งเปิดห้า เอาการ์ดติดบูมหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็สับกอง เอาไว้ถ้าอย่างที่บอกครับเป็นอยู่ในกองนี้พวก เปิดซีดีเล่นจะสำจะเก่ง เปิดแค่ซีดีเล่น เล่นแค่ซีดีนะฮะ อ่า อันนี้ก็ไม่ได้ติดบูมนะฮะ แต่ว่า skill มันคล้ายๆกับ bloom ต่อจำนวนตัวมันเองในช่อง rear มันจะบวก หนึ่งพัน ก็คือถ้ามันมีตัวมันอยู่ใน rear ต่อตูดสามตัวมันจะ boost หมื่นทั้งสามตัวเลยนะฮะ ไว้อยู่ฝั่งนี้นะฮะ อันนี้ติด bloom นะฮะ soul blast หนึ่งเมื่อ unit อื่นของคุณที่ติดชื่อ อ่า ที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้เข้าช่อง rear นะฮะ สามารถ soul blast หนึ่ง เลือก rear guard สามใบ ก็คือเลือกใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเลือกมัน แค่ ตัวอื่นตัวมันเองเข้าช่อง rear soul blast หนึ่งเลือกใครก็ได้บนสนามสามตัว เหล่านั้นจะบวกตัวละ สองพัน แล้วก็ได้รับความสามารถครับ auto จีเบกหนึ่ง เมื่ออยู่ในนี้ เมื่ออยู่ในนี้ boost ให้ unit ติด bloom มันจะบวกอีก สองพัน เป็น boost เก้าพัน ผมคิดว่าถ้าแกะกล่องมาเลยตัวนี้โอเคเลยนะไว้ฝั่งนี้นะฮะ อ่า ไม่ต้องสนใจมันนะไม่ได้ใช้ ถ้าแกะกล่องมาไง พี จี ก็ต้องใช้ พี จี นี่อยู่แล้วเนอะ คนนี้ก็โอเคครับเก่ง อ่าอาเนลมานะฮะ ติด bloom rear guard นะครับ เมื่ออยู่ในเมื่อ unit ของคุณที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้เข้าช่อง rear เลือกสามใบก็ skill ด้วยกับเกรดหนึ่ง skill ด้วยกันนะฮะ unit นั้นบวก สองพัน ถ้า vanguard ติดลานังคูลัสด้วยมันจะ boost ได้ ใส่สี่เลยนะฮะพวกใส่พวกนี้ก็เขาก็ให้มาสี่นะฮะค่อนข้างจะใช้นะฮะ อ่าวันนี้ลาแล้วแต่ถนัดเลยผมไม่เคยผมไม่ใส่ใน deck นี้นะ trigger trigger เขาให้เสถียรมานะฮะ cri สี่ draw แอปเปิลตลกตลกสี่นะฮะ heal สวยสี่นะฮะ อืมสวยไหม แล้วก็ให้ stand สองแล้วก็จั่วอีกสองนะฮะ จั่วเยอะมากเลย เขาให้จั่วมา หกใบเลยนะฮะ deck นี้ อืมจั่วเยอะผิดปกตินะฮะ แต่ก็ยังว่านะฮะอาชาจั่วน้อยนะฮะ มีการ์ดจั่วเยอะๆก็คือจะดีนะครับ อ่าผมมีแค่กล่องเดียวเพราะฉะนั้นผมจัดเป็น deck ไม่ได้เนอะ แต่ก็ลองดูแล้วกันนะฮะ อันนี้ trigger ถ้าซื้อสองกล่องก็ ใส่เป็น draw หกก็ได้ อ่ะไม่ใช่สิอาชา stand สี่อา stand สี่ draw ยัด soul สี่นะฮะเสถียรแหละ cri สี่ heal สี่นะฮะ เพราะว่ามันตีแรงนะฮะ ใส่เสถียรดีกว่า อ่า พวกนี้ก็ใส่อยู่แล้วเนอะ แล้วก็ใส่พวกนี้ไปอย่างละสี่ก็ไม่พอหรอก เพราะว่า คิดว่าไม่น่าครบก็ไปหาอะไรยัดๆมาอีกสองใบนะฮะ จากพวกนี้ใส่วานิลาก็ได้ หรืออยากจะ ใส่เซตหมื่นมาอีกสักสองใบเกรดหนึ่งก็ ใช้คนนี้ก็ได้ แล้วแต่เลยนะฮะ ก็ ง่ายๆก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า เป็น deck คร่าวๆของกล่องนี้ในความคิดผมนะ ผมใส่ตัวเริ่มตัวนี้ อ่า ตัวเริ่มนะฮะ ส draw ใบนี้ อ่า draw ตัวนี้สี่ใบ เอ้ยสี่ใบนะฮะ draw ยัด soul สี่ใบ เพราะว่า มันใช้ soul เยอะ stand สี่นะฮะ อาชาจริงๆใส่ stand แปดไปเลยก็ได้นะฮะ ถ้ามี โอเค draw สี่ stand สี่ heal สี่ cri สี่นะฮะ cri อันนี้มันไม่ติดทหารเสือนะ ระวังเล่นผิดนะฮะ มันแค่คล้ายทหารเสือแต่มันไม่ติดทหารเสือนะ เกรดสองเออเกรดหนึ่งก่อน เกรดหนึ่งแกะกล่องมา พี จี สี่ อยู่แล้วเนอะ อ่า เห็นชื่อตัวมันเองเขาเข้าเข้าเข้าสนามบวกพลังนะฮะ สี่สองแปด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ใบสิบเกตหนึ่งผมเอาแค่นี้พอสิบสี่ใบพอ จริงๆกล่องเดียวก็เกือบเล่นได้นะแต่ว่ามาเล่นไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีฐานฐานไม่ครบนะฮะฐานอาชามีแค่สองใบ เกียรติสอง ใส่ เห็น มีในสนามมีบลูม สองใบใส่สี่นะฮะ ตัวบลูม บวกพลังให้เพื่อนสามตัวใส่ สาม อ่า เกรดสองเราไม่มีแล้วเนอะเรามีแค่นี้ก็ ใส่อะไรก็ได้ไปนะฮะจะเสพหมื่นหรือจะเสพเออหรือจะยืนหมื่นก็ได้ ก็จะมี สิบใบ เกรดสามเราใส่คนนี้สี่ เพราะมันติดบลูมนะฮะ ใส่อาชาสี่นะฮะ แล้วก็ผมใส่ตัวเริ่มสอง อย่างน้อยๆถ้าไม่มีตัวตัวไหนมาก๊อปก็ก๊อปตัวเริ่มไปก็ได้นะฮะใส่ตัวเริ่มเป็นสองเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ครบห้าสิบใบนะอันนี้นะครบห้าสิบใบแล้ว ก็ตามนี้ตามเกิดนะฮะ trigger อ่า อ่าอะไรล่ะ stride อย่างละสี่นะฮะแน่นอนอยู่แล้วก็ใส่ใช้ตัวนี้เปิดแล้วก็ใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้ตัวนี้ครั้งที่สาม ใช้สี่ก็ต้องใช้ตัวนี้ต่อนะฮะ ก็หมดแล้วสำหรับอาชานะฮะ เดี๋ยวเรามาลองแกะโกดูนะฮะแกะลองแกะดูเล่นๆนะว่าการ์ดเป็นยังไงนะฮะเพราะว่า เราก็แค่พูดถึงเฉยๆเพราะว่าเราทำจริงจังไปแล้วทีหนึ่งนะฮะ อู้ ฟอยสวย ฟอยเหมือนกับอาชาเมื่อกี้นะฮะ อ่า การ์ดหนาและสีสันสวยงามมากนะฮะสีคมกริบเลยนะฮะไม่เหมือนกับชุดก่อนหน้านี้นะที่ผมซื้อชุดอะไรวะ รอยัลรอยัลรอยัลอันไมชุดที่แล้วมันจะสีจะอ่อนกว่านี้หน่อยนึงนะฮะ โอเคมากเลยนะฮะทุกใบ อ่าเขาให้ art นี้เราลืมคุยกันนะว่าผมคิดว่าจะให้ art เอฟ ที ดี แต่ว่ากลายเป็น art เอ่อ จี บี ที ศูนย์สาม นะฮะ เหมือนกันไม่มีอะไรแค่ คนละ art เฉยๆนะฮะเล่นได้เหมือนกัน list ที่ผมไปเจอมาค่อนข้างจะเป๊ะนะฮะเพราะว่าผมมาจากหน้าเพจของแฟนของไทยแวนนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันก็จะถูกต้องทุกใบอยู่แล้วนะฮะ คินาริอูสสี่อยู่แล้วนะ list ผมก็พุยสองโคเอลหนึ่งฮอซ่าสามสแตอา อาพีจีสี่เนอะ เพลินมอสาม อ่าผมไม่ได้ใส่โทนี้ใช่ไหมผมไม่ได้ใส่เฮลิเนสใช่ไหมแต่ว่าจริงๆก็แล้วแต่ถนัดนะฮะ อ่าผมใส่ดอนกันตอนนั้นจำได้นะฮะ ผมไม่ใส่คูกันเพราะผมไม่ชอบ อ่า อ่ายูดอนยูดอนเราก็ไม่ได้ใส่นะเพราะว่า ตอนนู้นผมใส่ยูดอนแค่แค่ใบเดียวนะฮะ เป็นผมใส่ ฐานใหม่สาฐานใหม่สี่ฐานใหม่เก่าสองไอ้นะฐานใหม่สี่ฐานเก่าสองแล้วก็ใส่ยูดอนหนึ่งใบตอนที่ผมเล่นนะ แต่ว่าตอนเนี้ยถ้าถ้าซื้อ จี บี ที สิบสาม มาแล้วอะ ตามใน list เลยครับผมชอบมังกรปลดล็อกมากกว่า เวลาเจอลิงก์ผมเล่นแล้วเวลาเจอลิงก์ผมเจอเคออสด้วย เคออสร้องไห้เคออสไม่ได้ปลดล็อกไม่ได้ยิงเลยเพราะว่า stride ปุ๊บเพราะว่าผมยืนมังกร stride ปุ๊บผมเก็บกลับเก็บกลับเก็บกลับหมดมันไม่ได้หงายมันเก็บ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  เพราะฉะนั้น เคออสค่อนข้างจะ แพ้ทางมังกรตัวนั้นนะฮะ อ่าจิฟฟรีสี่ หมาจุหมาโดดเพื่อนสอง หมายถึงว่าผมใส่สองนะ อ่าคิฐานสี่อยู่แล้วหมาสี่ stand สี่ แล้วก็ ฮีนสี่ ตาม list ที่เราเปิดไปตามนั้นเป๊ะๆเลยนะฮะ นั่นก็ตอนนี้ก็โอเคนะฮะตาม แค่เปิดให้ดูแล้วก็แบบรีวิวเล่นสั้นๆจัด deck แบบเร็วๆให้ดูว่า ซื้อสองกล่องมาอาชาอยากลองเล่น อาชาดูว่าโอเคเราชอบ deck อย่างนี้หรือเปล่านะฮะเพราะว่า อาชา deck การ์ดสวยยอมรับเลยว่า art สวยมากทุกใบนะฮะแต่ว่า มันเล่นยาก ถ้าเล่นอาชาแนะนำว่าให้หาลูกเต๋ามาเก็บไว้สักหกหกลูกเจ็ดลูกไว้เลยนะฮะเพราะว่า ใช้เยอะมากอยู่แล้วนะฮะ เอามันนี้คือ list ลองเล่นอาชาว่าถูกใจ เราจะไปต่อกับ deck นี้ดีไหมนะฮะก็ลองจัดลองเล่นดูตามนี้นะฮะ แล้วก็ไปซื้อ ชุดนี้ปุ๊บถ้าเราถูกใจแล้วโอเคเราชอบ เราก็ไปซื้อ ซี เอช บี ศูนย์หนึ่ง ลองหาแยก clan ดูผมว่าไม่น่าหายาก แล้วก็ ไปซื้อ อี บี ศูนย์สอง ศูนย์สาม แยก clan ก็ไม่น่าหายากเช่นกัน แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราซื้อสองชุดนี้มาแล้วผมแนะนำว่าให้ไปหา ซี ดี เท่าไหร่สักอย่างนี่แหละที่เป็นฐานเสือนะฮะ เราก็จะจัดฐานเสือได้เด็กหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างคุ้ม คุ้มกับการที่จะไปหานะฮะเพราะว่า ส่วนตัวคิดว่าหากล่องเดียวก็น่าจะโอเคนะเพราะว่ามันใช้แค่ stand กับ cri นะฮะเอ๊ะหรือว่าใช้หรือว่ามี stand อย่างเดียวน่าจะว่าใช้ stand อย่างเดียวด้วยซ้ำนะฮะ หรือสองกล่องเพื่อเพื่อเผื่อเราจะจัดความหลากหลายของทหารเสืออีกทีหนึ่งก็ได้นะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมี deck profile extra ของคางกิโร่แล้วก็ลิงโจ๊กเกอร์แน่นอนนะฮะ แล้วก็อะไรอีกล่ะอ้อ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะอัดแล้วผมจะลงวันไหนไม่รู้ว่าจะลงวันอาทิตย์หรือว่าลงวันจันทร์นะฮะ แต่น่าจะให้มันลงทันวันอาทิตย์เพราะฉะนั้น วันจันทร์เราน่าจะมี Deck Profile พิเศษ deck หนึ่งนะฮะที่ผมเพิ่งจะ เอาเศษมาจัดอีกแล้วนะฮะ เศษอะไรที่ผมคิดว่ามันเก่งมากเลยแต่ว่ามันไม่ได้ใช้แล้วมาจัดนะฮะ ก็ไว้ติดตามชมนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีครับ